เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ เรื่องราวควันหลงจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เมื่อทีมของเราทำผลงานชิ้นโบแดงด้วยการบุกไปถล่มเอาชนะทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้แบบขาดลอยถึง 3-0 ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของพวกเขา ในเกมที่ไม่ว่าจะเป็นผลการแข่งขันหรือรูปเกมที่ออกมาต่างก็เป็นทางลิเวอร์พูลที่เหนือกว่าแทบจะทุกประการ หนึ่งในฮีโร่สำคัญสำหรับเกมนี้ก็คือหลุยส์ ดิอาซที่ทำไป 2 ประตู และตัวของดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียเองก็มีการออกมาแสดงความปลาบปลื้มใจที่สามารถระเบิดฟอร์มเทพเพื่อช่วยเหลือสโมสรของเราได้ ผมมีความสุขอย่างยิ่งที่สามารถทำประตูเพื่อช่วยทีมของเรานะ ดิอาซกล่าว สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือการที่ทีมกำลังทำผลงานได้ดีคว้าชัยชนะได้แถมมันยังเป็นชัยชนะในเกมที่มีความสำคัญอย่างยิ่งแบบการแข่งขันในเกมนี้อีกด้วย ในตอนนี้ผมตั้งตารอที่จะได้พักผ่อนกันสักหน่อยแล้วจากนั้นจะกลับมาเดินหน้าลุยกันต่อผมมีความสุขที่สามารถโชว์ฟอร์มออกมาได้ดีผมต้องการที่จะเดินหน้ารักษาจังหวะการเล่นของตัวเองให้ได้แบบนี้ต่อไป แน่นอนที่สุดว่านั่นรวมถึงการช่วยเหลือทีมแบบที่ผมเองก็แสดงให้เห็นมาโดยตลอดอีกด้วย หนึ่งในสิ่งที่นักเตะในตำแหน่งกองหน้าหรือตัวรุกจำเป็นจะต้องทำอยู่แล้วก็คือเรื่องของการทำประตูและการทำแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำตามภาระหน้าที่เหล่านั้นอยู่แล้วนะ แต่เมื่อเราสามารถที่จะทำเช่นนั้นได้คุณก็ต้องจะไม่เหลิงกับผลงานของตัวเองนะและในทางตรงกันข้ามสำหรับตัวของผมเองนั้นผมก็ต้องการที่จะเดินหน้าทำงานของผมต่อไปตามแนวทางที่มีความถ่อมตัวแบบนี้แหละเพราะนี่มันคือตัวของผมเอง ผมจะเดินหน้าทำงานหนักอย่างที่เป็นเสมอมาและผมก็เชื่อว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันจะสามารถช่วยเหลือทีมได้เพื่อให้เราบรรลุได้ตามเป้าหมายที่เรามีการวางเอาไว้อย่างแท้จริง ไหนๆก็พูดถึงเรื่องความสุดยอดสำหรับแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูในส่วนของเกมรับกันบ้าง เมื่อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราต้องให้การชื่นชมเป็นการพิเศษจากผลการแข่งขันในฤดูกาลนี้ที่ผ่านมาเมื่อเราได้เห็นพัฒนาการขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากนำไปเปรียบเทียบกับในการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ทีมของเรามักจะเสียประตูแทบจะเกือบทุกนัดเกินเลยก็ว่าได้ จนทำให้มันเหมือนกับว่าการเก็บคลีนชีตนั้นเป็นเรื่องที่ยากเย็นเสียเหลือเกิน แต่เมื่อเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ภายใต้การคุมทีมของกุนซือคนใหม่แม้จะมีผู้เล่นหน้าเดิมแบบยกชุดแต่ผลที่ออกมาในสนามนั้นมันกลับแตกต่างกันออกไปอย่างสิ้นเชิง ตลอด 3 เกมแรกของฤดูกาลใหม่นี้ลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะรวดโดยยังไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียวและยิงไปถึง 7 ลูกนั่นจึงทำให้นักข่าวเอาเรื่องนี้ไปสอบถามกับตัวของทางอาร์เนอร์ สล็อตเลยว่าเขาพัฒนาและยกระดับเกมรับของทีมขึ้นมาแบบนั้นได้อย่างไรกัน ผมคิดว่าที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรไปมากมายจากเดิมหรอกนะสล็อตกล่าว คุณก็แค่คุ้นเคยกับมันหากคุณติดตามดูวิธีการเล่นของทางลิเวอร์พูลมาอย่างยาวนานคุณก็จะเห็นได้ว่าพวกเขาเป็นทีมที่เล่นเกม pressing สูงกันอยู่แล้วนะและนั่นก็คือสิ่งที่เราพยายามทำกันในตอนนี้ ก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าในเวลานี้เราผ่านการลงสนามมา 3 เกม 2 เกมแรกเราเจอกับอิปสวิชและเบรนท์ฟอร์ดซึ่งมีความแตกต่างกันเรื่องนั้นชัดเจนมากทว่าผมก็ยอมรับว่าตัวของผมเองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะผ่าน 3 เกมแรกด้วยการเก็บมาได้ 9 คะแนนเต็ม เมื่อคืนนี้เราเล่นเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาเองก็เป็นทีมที่ดีมากๆและเปี่ยมไปด้วยคุณภาพดังนั้นการที่เราสามารถเก็บคลีนชีตมาครองได้ผมเองก็ประทับใจในตัวลูกทีมเหมือนกัน อย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่าในเกมนี้เราได้ผู้รักษาประตูของเราช่วยเหลือทีมเอาไว้ถึง 2 จังหวะใหญ่ๆแต่แน่นอนว่ามันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีมากๆแล้วเราก็ยังมีอะไรที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอีกเยอะ เมื่อพูดถึงการเล่นเกมรับของเราที่มีพัฒนาการขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เราจะมาดูอีกหนึ่งผลงานเด่นที่เห็นเป็นที่ประจักษ์ซึ่งก็ยังอยู่ในส่วนของเกมรับของเราอีกเช่นเดียวกัน นั่นจะเป็นส่วนของหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นถึงความยอดเยี่ยมในการทำทีมของทางอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือคนใหม่ของเราและมันก็คือตัวเลขในเชิงสถิติที่ไม่เคยโกหกใครและไม่สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นได้ ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0 ดังกล่าวนั้นเป็นการต่อยอดผลงานของเขาจาก 2 เกมแรกที่ก็ทุบเอาชนะทางอิปสวิชทาวน์มาได้2-0 และเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์เดียวกัน นั่นทำให้สล็อตกลายมาเป็นผู้จัดการทีมคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ 131 ปีของทีมเราที่สามารถคว้าชัยชนะในเกมลีกสูงสุดของประเทศได้จากการคุมทีม 3 เกมแรกและไม่เสียเลยแม้แต่ประตูเดียว นอกจากนี้เขาก็ยังกลายมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลคนแรกที่คว้าชัยชนะในศึกแดงเดือดเหนือทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ในทันทีจากการพบกันครั้งแรกนับตั้งแต่ยุคของทางบ๊อบเพรสลีย์เมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 1975 และหากเรานับเฉพาะเกมแดงเดือดที่ต้องบุกมาเยือนถึงโรงละครแห่งความฝันนี้ เขาก็เป็นเพียงคนที่2ในหน้าประวัติศาสตร์เท่านั้นที่ทำสถิตินี้ได้ต่อจากทางจอร์จเคที่ก็เคยทำเอาไว้สำเร็จและย้อนไปไกลถึงเมื่อเดือนพฤศจิกายนในปี 1936 โน้นกันเลยทีเดียว ดังนั้นสถิติทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นจากการเข้ามาคุมทีมเพียงแค่3เกม ก็ทำให้เราสามารถที่จะเชื่อได้ว่ามันจะมีสถิติอีกมากมายที่รอคอยให้ตัวสล็อตไปทำลายและสร้างสถิติใหม่ขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความสุดยอดของกุนซือดัชแมนผู้นี้ได้เป็นอย่างดี หลังจากฟังเรื่องราวที่น่าจะทำให้เราหัวใจพองโตกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราขยับมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นเรื่องร้อนฉ่าและถูกพูดถึงกันเป็นวงกว้างมากที่สุด นอกเหนือจากผลการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือประเด็นที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับอนาคตของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ที่ซึ่งเจ้าตัวเองก็กำลังระเบิดฟอร์มเทพเสียเหลือเกินในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ เมื่อคืนนี้เจ้าตัวก็กดเพิ่มไปอีก1ประตูกับอีก2แอสซิสต์ช่วยดลบันดาลชัยให้กับทีมของเราได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเขาก็เหลือสัญญาผูกมัดกับทีมของเราอีกแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 ล่าสุดตัวของซาร่าเองก็ได้ออกมาเปรยเป็นในว่านี่อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่เขาลงเล่นในสีเสื้อของลิเวอร์พูลพร้อมด้วยการเปิดเผยสาเหตุที่มันเป็นเช่นนั้น เพราะจนถึงเวลานี้เขาก็ยังไม่ได้รับข้อเสนอสัญญาใหม่ใดๆจากทางสโมสรและเบื้องบนลงมา ด้วยความสัตย์จริงเลยนะผมมีซัมเมอร์ที่ดีมากๆผมได้อยู่กับตัวเองมาแบบยาวๆและผมก็พยายามจะคิดบวกเอาไว้อยู่เสมอเพราะนี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายของผมกับสโมสรซาร่ากล่าว ผมก็แค่ต้องการจะสนุกกับมันผมไม่อยากจะไปคิดถึงมันแต่ผมอยากจะลงเล่นฟุตบอลอย่างมีอิสระและเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในปีหน้า ความจริงก็คือผมก้าวเท้าลงสนามมาและบอกว่านี่อาจจะเป็นเกมแดงเดือดครั้งสุดท้ายของผมที่สนามแห่งนี้นั่นเป็นเพราะว่าสโมสรยังไม่ได้มีการเข้ามาพูดคุยกับผมเลยเมื่อมันเป็นเช่นนั้นนี่ก็เลยอาจจะกลายมาเป็นฤดูกาลสุดท้ายของผม แต่ก็อย่างที่ได้บอกไปแล้วว่าสุดท้ายเราจะได้เห็นกันว่ามันจะเป็นอย่างไรหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆตอนสิ้นสุดฤดูกาลนั่นแหละ เมื่อฟังการออกมาให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่ใครหลายคนเชื่อว่านี่เป็นการทิ้งบอมครั้งใหญ่ถ้าว่าข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมาชี้แจงแถลงไขถึงเรื่องดังกล่าวจากมุมของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ของเรากันบ้าง เมื่อนักข่าวก็มีการนำเรื่องนี้ไปสอบถามความคิดเห็นของกุนซือดัชแมนหลังเกม ว่าข้อความที่ตัวของซาร่าต้องการจะสื่อออกมาต่อสาธารณะ จากการให้สัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นนั้น มันมีความหมายว่าเขากำลังจะอำลาสโมสรไปแล้วจริงๆ ใช่หรือไม่อย่างไรกัน นั่นทำให้ทางสล็อตพยายามที่จะสงบอารมณ์ของทุกฝ่ายลง และเขาก็ยังคงอุบไตไม่ได้ให้ความเห็นใดๆออกมาเพิ่มเติม มันมีอะไรมากมายอยู่เบื้องหลังเรื่องนั้นนะสล็อตกล่าว แต่ในตอนนี้เขายังคงเป็นนักเตะของเรา เราผมเองก็มีความสุขอย่างยิ่งที่มีเขาอยู่กับทีมของเราด้วย เขาเล่นได้ดีมากๆ ผมเองไม่อยากจะไปพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องสัญญาของนักเตะนะ แต่หากจะให้ผมตอบเรื่องการเล่นของโมซาร่าว่ามันเป็นอย่างไร ผมสามารถพูดได้ยาวนานหลายชั่วโมงเลย เขาสร้างความประทับใจอีกครั้งเหมือนใน2เกมแรกที่ผ่านมา แต่หากเราพูดถึงผลงานของใครสักคนเป็นการเฉพาะ ผมว่ามันอาจจะไม่ยุติธรรมกับนักเตะที่เหลือคนอื่นๆนะ เพราะในเกมนี้ทีมของเราก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอย่างแท้จริง เราเล่นกันเป็นทีมได้ดีมากๆ เราตั้งเกมขึ้นมาจากแดนหลัง เราพยายามเล่นกันแบบ pressing สูง มิดฟิลด์ของเราก็คอยวิ่งวนกันอยู่ตลอด ความสนใจทั้งหมดอาจจะไปอยู่ที่ตัวของโมและหลุยส์ดีอาส แต่นั่นดูไม่ค่อยจะเป็นธรรมนักกับนักเตะที่เหลือของเราอีก 9 คน และก็รวมไปถึงบรรดาตัวสำรองที่ได้ถูกส่งลงสนามมาในการแข่งขันเกมนี้ด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ